มีบ่
บ่มีแล้ว
อื
คันมียังว่าอาศัยแบบมีตัวนี้พอให้เราได้พึ่งพาเนาะ
มโดยโดยโดย
อืม
แม่น
บ่มี
คือจะมันบ่มีนะ
อีกอย่างก็หัวหน้าครอบครัวเราก็บ่มีอีกเนาะ
คือใจบ่มีเนาะ โดย
อ่า
แบบพูดง่ายๆก็บ่มีผู้ที่สิพึ่งพาก็ส่ำแบบพึ่งพาตัวเองเนาะ
อืม
อืม
แม่น
แต่คือว่าแหละอยู่บ้านเรามันก็บ่พอสิได้
โดย
คือสิหาหยังเนาะอยู่บ้านเฮาก็
แม่น
จักแนวหานะ
งานก็บ่มียามนี่น่ะเนาะ
อยู่ไปแบบวันวันมันบ่มีหยังให้เฮ็ดดอกเนาะในบ้านเรา
หาหันหานี่ขายกะมัน
บ่
อืม
ก็แบบได้กันนิดน้อยๆเพื่อครองชีพมันแพงสมัยซุ
เนาะรถ
แม่น
มื้อนี้เนาะ
รางก็บ่มีจักสิเฮ็
อยู่
แม่น
ดจังได
โดยอิหยังก็แพง
สิหาแนวใดเป็น
โดย
ไปหาหมอแต่ละที่นี่ก็เบิดหลายเนาะ
อืมหาก็ไปแต่เดียวไปหาหมอคนหาก็นั่นเนาะ
ก็
โดย
ไปเพิ่นเว้า
เฮาก็สิได้
เพิ่นจัดยาให้อยู่บ่ไปกะ
ให้ยก เพิ่นว่าบ่มียากินมีแต่ให้ไปโรงหมออย่างเดียวไป
โอ
ผ่าอ้ย่างเดียว
โดยโดยโดย
อ๋อแบบบ่มีแบบ
เงินค้ำก็บ่มี
ยามาให้กินแบบบรรเทาความเจ็บความหยังเลย
แต่ก็ฮู้แล้วบ่ว่ากำหนดมื้อผ่ามื้อหยังน่ะเพิ่นนัดบ่
ยังบ่จักยังบ่นั่นอีกยังว่าสิยืมเงินสิไปหาหมออีกว่าเด้เนี่ย
โอ้โดยโดยโดย
ยืมไปกวด
หัก
อืม
เบิ่งให้แน่ใจชัดเจนเนาะ
อืม อันนี้มีแต่เอโกเบิ่งซื่อๆนะเพิ่นว่าว่า
โดย อ๋อเอ็กโก
ให้ไปโรงหมอใหญ่โลดเพิ่นบ่มียากินเพิ่นว่า
อื
ตัวเองก็เลยว่าเว้านำหมอโอ้ยเอาเงินมาใช้เด้บ่มีก็หาแล้วล่ะว่ะ
ม โอ
จังห้ว่าไปหารับหากู้นี่แหละล่ะว่า
โดยโดย โดยโดยก็คือมีแต่หากราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พอโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พอโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พอโคหน้าเดินทางมาทางบ้านคอนเต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาหาอ่าครอบครัวหนึงพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทุกข์ยากหรือเป็นอ่าจังใดพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะมื้อนี้ก็พ่อโคหน้าก็ไล่มาฮอดจอดถึงอ่าเฮือนสาวเพิ่นเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นชื่อจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ทาง เอฟ ซี แนะนำพ่อโคหน้าเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นแม่ห้างหรือแม่หม้ายอ่าเฮาก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้อ่าฮู้ดำรงชีวิตของเพิ่นเนาะโดยมื้อนี้ก็พ่อโคหน้าก็มาฮอดจอดถึงบ้านเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอ่าทาง เอฟ ซี เนาะไปรับชมพร้อมๆกันไปแบบโจ๊ะๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะไปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
โดย
โอ
โดย้
ขออนุญาตถามชื่อกันเนาะชื่อชื่อหยังเอ้ยหยังนี่เนาะ
ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ
กอง
กอง
ชื่อกองเนาะ
โดย
กองหรือกองเอ้ย
ก้องก้องแม่เอกก้อง
โอ้กอง
อ๋อ
กอง
กอง
กองวะ
แม่น
กอง
อ๋อ
ชื่อกองเนาะ
เอกกองเนาะ
แม่น
อายุจักปีละ
อายุสี่สิบเจ็ด
โอ้
โอ้
เจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดปี
ปีเนาะ
ยังสาวอยู่เด้อสี่สิบเจ็ดปี
<laughs>
อย่าไปย่องเอากันกว่า
โดยยังสาวอยู่เนาะ
เลย
สี่สิบเจ็ดปีมีครอบครัวแล้ววะเอ้ย
นี่แหละผัวก็ตายแล้วเนาะ
โอ
อยู่น้ำลูกน้ำ
อ๋อเพิ่นเสีย
้เพิ่นเสีย
เต้าทุกข์ยาก
เพิ่นเสียไปโดนนานแล้วบ่
โอ้ยสิบปีแล้วนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ โดยโดยสิบปีแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือสิทำใจได้แล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวได้อยู่แล้วแหละเออบ่ได้ก็ได้
แม่น ก็มีลูกจักคนเด้อ
ลูกมีสามคน
มีสามคน ใหญ่เบิดแล้วบ่หรือว่าจังไดใหญ่เบิดแล้ว
ที่ห้าคน เออใหญ่มาแล้ว
อืม
ผู้น้อยก็สิบสองปีลูกหลาก็ได้
โดยโดย
ลูกก็ไม่ยิ่งได้ผู้ชายลูกจ้ะเนาะ
ลูกกกกับผู้ชายผู้ที่สองกับผู้หญิงผู้ที่สามกับผู้หญิง
อื
มีแต่ลูกชายคนหนึ่งเนาะ
ม
โดย
โดยโดย ก็เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นนะเนาะลูกเนาะ
อืมเพิ่นก็
มีครอบครัวเบิดคุคนแล้วบ่
มีสอง
มีสองเรือผู้หนึ่ง
อ๋อยังคนหนึ่งยังบ่ทันมี
ยังคนหนึ่งหากอายุสิบสองปี
โอ้ยโดยโดย
อ๋อผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
อ๋อ
เพิ่นได้เรียนหนังสือวะ
ได้เฮียนอยู่ห้องปสี่บ่มีชิ้นมีเครื่องมีแพ้แล้วทุกข์ยากเนาะ
โอ
เออ
อ๋อโด้ยโดย
ยากถูกยากดิ
บ่มีเฮ็ดจังไดจ้ะ
มีก็อยากเรียนเนาะ
แต่เพิ่นก็อยากเรียนเนาะ
โดยโดย
อยากเฮียนเฮ็ดอะไรจ้ะ
เรียนก็แบบ อันถูๆไทยๆไปนี่แหละเนาะ
ว่าจังซั่นแหละทูๆไทยๆไปได้
โดย
ก็ตามที่มีแหละเนาะ
คนบ่มีเนาะนั่นไป
อืม
ตามมีตามเกิด
อันนี้ก็เฮือนเจ้าเองบ่แม่นเฮือนน้องสาวก็เท่ากับเฮือนตัวเองเนาะ
เนาะ น้องสาวก็สิได้ตายแหละ
โอ้น้องสาว
อ๋อเพิ่นสิ
มีแต่ข่อยแน่นั่นนี่น่ะ
ก็เสียไปแล้ว โอ้
เพิ่นเสียบ่เพิ่นก็
อ๋อ
อืม
มีเพิ่นก็บ่ได้มีครอบครัวบ่เพิ่นเสียนะ
มีอะไรลูกก็ยังน้อย
โอ
ชอง้คนไปอยู่น้ำอ้ายอยู่นาเชือก
โอ
ทำพะเลี้ยง้ให้ได้ยังน้อยเนาะคือเฮาก็บ่กุ้มบ่คุ้มเฮาก็บ่มีนะน้องก็ได้
โดยโดย โดยโดย โดยโดย
ทุกข์ยากจักเฮ็ดอ้ายจัง
น้องน้องสาวหรือหยัง
น้องสาวข่อย
ที่ ที่เสียไปนะ
อืมน้องสาวคิงๆ
อืมโดยโดย
แต่นั่นกันเลย
อ๋อน้องสาวน้องแท้ๆ
น้องแท้ๆนั่นแหละ
โอ
อ๋อ
ที่พัวทำตีนกันออ้กมานั่นแหละ
โดยเสียไปเนาะแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะอ
อ๋อ
ก็เป็นอะไรเอ่ยได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่
ืม
โอ้ยเฮ็ดกับบ่กุ้มอยู่กุ้มกินแล้วทุกข์ยากนาก็บ่หลาย
โอ้ย
โอ
อ๋อ
เฮ็ดได้เงินคำก็บ่มีก็จักเฮ็ดได้คือว่าเราไปหาโลกาดำนาเอาพอได้อัน
้
ชื่อน้ำมันใช้รถก็ได้ทุกข์ยาก
โอ้
มันบ่มีเฮ็ดจังได๋จ้ะ
อ๋อ
โดยโดยโดย
รับจ้างเอาเนาะ
รับจ้างเอา
คันคือแบบยามเดี๋ยวนี้นี่
พอได้กิน
โดย
ก็จักสิหาหยังเนาะคันว่ายามนายังว่าเกี่ยวข้าวกับลกกาดำนารับจ้างเนาะ
บ่จักแนวหาซื่อๆอยู่ อืมเท่านั้นแล้ว อืม
แต่ละมื้อ
อืม
แต่ไปหา
นี่ก็บ่ได้ไปไสบ่เอ่ย
บ่ได้ไปยาอยู่ในเฮือนนี่แหละ
โอ
เขามีคนจ้างก็ไปอยู่บ่
้
ไปกันมีคนจ้างไปบ่ได้ดอกเนี่ยเจ็บในท้องบ่อยู่ดีในกระโตอยากไปหาหมอก็บ่มีเงินมีคำอยู่
โอ้
โอ้ย
อ๋อคือเป็นเป็นหยัง
มีแต่จะไปหายืมบ่
เป็นหยังนี้
เจ็บในท้องเพนว่ามดลูกไปกวดนะ
โอ
อ๋อ
เพิ่นว่าสิยกออกจักสิจะว่าจังไดเงินคำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ด
้
อ๋อคันคือไป
จังได
โดย
ยกออกก็คือสิแพงเนาะคือสิราคานี่สิสูงอยู่
ทั้งว่านี่แหละเฮาก็ยังบ่จักเนาะ
โอ้ไป
มีแต่ว่าจักสิไปหาในใจ
ไปกวดแล้วไปไปกวด
ทุกข์ยากไผก็ครอบไผครัวมันเนาะไผก็
อื
ไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่า
กุ้มไผบ่ได้หั้นนะ
มโดยโดยโดย
เป็นมดลูก
โดย
ลูกอักเสบ ก้อนลูกเป็นเบ้าเพิ่นว่านะไปหาหมอมานะ
อืม โอ้
เป็นมาโดนนาน
มดลูกบ่
มันเป็นโดน
แต่บ่เอ่ย
มดลูก
นานแล้ว
อืมเจ็บเนี่ยฮะก็ได้เดือนหนึ่งตั้งแต่เจ็บมาแต่ก่อนนะบ่ได้ค่อยเจ็บจักเทื่อนะ
อ๋อบ่ฮู้แบบเจ็บหยังเลยแต่หาก็เจ็บ
อื ม
อืม
เดี๋ยวนี้
เจ็บได้เดือนหนึง
หาก็เจ็บ
อ๋อ
ของเดือนหนึ่งแล้วเจ็บนะเจ็
โดยโดยโดย
แต่ว่ามันเริ่มเจ็บแรงๆก็เลยไปหาหมอ
บแล้วไปหาหมอ
ไปหาหมอในมาโดนแต่บ่ไปหาหมอได้จักมื้อ
โดย ว่านะสองสามสามมื้อนี่แหละตั้งแต่มาแต่หา
โอ
อ๋อแต่ว่ายั
หมอนะ
้
งแบบสิไปผ่าตัดหั้นนี่เอาออกก็ยังบ่ทันมี
ยังบ่มียังว่ายัง
ไอ้เดี๋ยวนี้ก็เจ็บอยู่บ่เดี๋ยว
เจ็บอยู่มุมอยู่พอดีอยู่บ่ม่วนนะ
โอ
อ๋อเดี๋ยวนี้นะ
้
เจ็บอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้นะแบบเจ็บก็เจ็บอยู่แต่ว่าแบบพอดีอยู่บ่ม่วน
อืมพอดีอยู่บ่ม่วนนะหุ่มหุ่มหุ่มอยู่
อ๋อ โดย
จักสิเฮ็ดจังไดจักอุกอั่งอยู่จังว่าจักจะคิดแบบใดนะบ่
แบบคือคิดคือสิคิดใน
โอ
จักแนวคิดแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ใจเนาะว่าถ้าเอาออกได้คือสิมีแรงยวดเลยเนาะ
้ โดยโดย
โอ้บ่จักสิเว้าเพียงใด
อืม
ให้ได้มันนั่นบ่มีน่ะเนาะจักสิเฮ็ดจักจะไป
แม่นโดย
โดย
หลับจักจะไปกู้ทางใดเนี่ยยังคิดอยู่
คือสิไปหา
ก็ญ้อนบ่มีเนาะ
ผ่าตัดก็ต้องใช้เงินจ่ายใช้จ่ายหลายอย่างเนาะ
นั่นแหละ
แม่
เดี๋ยว
คือสิไปหาสิได้
อันไปแล้วก็ได้
โดย
จะว่าคิดหาจักสิเฮ็ดจังไดวะ
คืออ่า
พอลูกเต้าก็พอส่ำนี้เนาะก็
โอ้ยลูกเต้าก็พอชำนี้แล้วจักสิเฮ็ดแล้ว
คือเพิ่น
โดย
จักไปหานะจ๊ะ
ก็แบบไปมีครอบครัวแบบเพิ่นก็บ่ได้ไปหาเงินหาหยังเนาะ
บ่นะ
แม่น
เพิ่นก็แยกตัวไปมีครอบครัวของเพิ่นแล้ว
อืม ต่างคนต่างอยู่สิว่าแม่กับลูกก็ได้สิว่าสิซะ จะว่าต่างคนต่างอยู่แล้วเนาะเขาก็เมื่อฮะไปอยู่ลูกน้ำลูกน้ำแม่เขาได้จ้ะ
โดย โอ
ก็เขาก็หาพอได้กินน้ำเลี้ยง
้โดยโดย
เออ
ครอบครัวเฮือนซ่านไปกันเนาะ
เออพอได้นั่นแม่นั่นแหละคันสิว่าก็ได้
โดย
โดย
โอ้ย
สิว่าได้จ้ะ
ก็สิไป
อ่าก็พอได้แต่กินเนาะพอได้เบิ่ง
อืมพอได้กินใส่ปาก
อืม
ครอบครัว
พอได้กินวันๆแต่ละมื้อคันสิว่าก็ได้
โดยโดย
หาได้ก็ได้กินเนาะเฮ็ดได้จ้ะมันบ่มี
โดย
อืม
โดย
เว้าแล้วเอ้ยน้องให้ก็ได้กิน
โดย
เอ้ยน้อง
โดย
อืม
บ่ให้แล้วก็หิว
โดย
บ่มีเฮ้ย
ก็ คนที่อยู่นำเจ้านี่ก็บ่มีเบื้อยมีบ่
บ่ สิมีเพียงลูกชาว
ลูกเต้า โอ
ก็ยังผู้หนึ่งกับ้น้อยยังว่าอีอันหนึ่งกับ้
โอ ยังน้อยเนาะ
ลูกมันก็
ก็แสดงว่ายังตอนนี้ยังบ่มีหัวหน้าครอบครัว
นั่นแหละ
ในเฮือนเจ้าเนาะ
อืม
ก็คือขาดอยู่เสาหลักเนาะ
อืม
เสาหลักอืมโดยไผๆในหน้าชื่อแต่ละปี
ก็ลูกเคยนั่นแหละพาเฮ็ดก็ทูๆไทยๆไปหั่นล่ะนำบ่มีเงินมีคำเนาะ
โอ้ดูคือ ถูไทยเนาะ ตามภาษาของเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดได้จ้ะ
อืมโดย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 
เจ้าผัด จักสิว่าจังไดบ่จักแนวเว้านะ
โดย ก็บางมื้อก็ท้อบ่เอื้อยถ้าคิดคิดหลาย
โอ้จักสิเว้าไปเพียงใดให้ลางเทื่อก็ได้
ๆโอ้
อ๋อโดย
ให้เนาะ
แต่
ให้นะมันเครียดตัวเองเลยเนาะ
ท้อ
โดยคิดไปคิดมาจักสิหาทางใดแนวใดเนาะ
อืม
อืม
โดย
ลางเทื่อคือเราเป็นแบบนี้นี่มันแบบพอดีอยู่ยากหั้นนี่อยากสิแบบไปรักษาหั้นนี่มันก็บ่มีงบเนาะแบบบ่บ่มี
บ่มีแล้วทุกข์
คือสิ
ก็
ยากนะ
หาหยัง
คิดไปคิดมาก็ท้อเนาะ
เดี๋ยว
โดยโดยโดย
บ่ท้อได้มันบ่มี
ไปกินมาก็ท้อ
คำว่าอยู่ดี
บ่ได้ให้
คำว่าบ่มีกับคำอยู่ดีมีแฮงกับใครแน่เนาะ
ก็จักสิว่ามันเป็นเพียงเฮาทุกข์ยากก็อยู่ดีมีแฮงก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้เจ้า
โดย
โดย
ผัดอยู่ในกระโตนผัดบ่ม่วนน่ะนะ
จ้า
อยู่บ่คักบ่แน่จักสิว่าจักใดนะ
โดย
อืม
บ่ให้ก็ให้วานนี่ก็ให้วานนี่คือเครียดตัวเองนะจ้ะ
โอ้เครียดเนาะ
โดย
คือว่าอะไรคือเครียดเนาะ
คิดไปแล้ว
โดย
โดย
ก็ให้ไปเนาะเอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังเฮาให้กำลังใจเนาะทางเฮาก็
คิดไปก็ อ่า มีแต่ค่อยเนาะ
โดย
โดย
ก็สิคิดแต่ก็แบบ แบบคือเราบ่มีแต่ว่าเราอยู่แบบดีมีแรงเนาะร่างกายเราบ่เป็นหยังก็แบบ
โดย
อืม
ก็โอเคอยู่แต่แบบนี้ก็บ่มีก็ยังว่าไงบ่มีก็แฮ่งช้ำแฮ่งตื่มเนาะโย
โดย
ก็คิดไปคิดมามันก็แบบคิดใจเนาะ
โดย
ท้อ
ทางเอื้อยเพิ่นก็เล่าไปก็อ่าน
ให้อันไปนำเนาะแม่บุญ
ให้ไปนำพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะ
โดย
น้ำตาเข้า
เพราะว่าเพิ่นก็ คิดตื้นตันเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
โดยก็ความ ทุกข์ความยากคือว่าแหละเนาะ
โดย
โดย
ความยากอีกยังบ่พอเนาะยังแถมมาเป็นเจ็บปวดใช่เนาะ
ยังเป็นลูกเนาะ โดย
แม่น
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีคนที่อ่าพาไปรักษาเนาะ
แม่น
เงินทองก็บ่มีคือว่าแหละ
สิไปกู้ไปยืมไผเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
จังว่านี่แหล้ว
กู้ยืมไปจักไผจักสิเอาหยังแทนเพิ่นเนาะ
ขายไอ้ งัวควายก็บ่มีบ่เอื้อยงัวควายก็บ่มีบ่
บ่มีแล้ว
อื
คันมียังว่าอาศัยแบบมีตัวนี้พอให้เราได้พึ่งพาเนาะ
มโดยโดยโดย
อืม
แม่น
บ่มี
คือจะมันบ่มีนะ
อีกอย่างก็หัวหน้าครอบครัวเราก็บ่มีอีกเนาะ
คือใจบ่มีเนาะ โดย
อ่า
แบบพูดง่ายง่ายก็บ่มีผู้ที่สิพึ่งพาก็ส่ำแบบพึ่งพาตัวเองเนาะ
อืม
อืม
แม่น
แต่คือว่าแหละอยู่บ้านเรามันก็บ่พอสิได้
โดย
จักสิหาหยังเนาะอยู่บ้านเฮาก็
แม่น
จักแนวหานะ
งานก็บ่มียามนี่น่ะเนาะ
อยู่ไปแบบวันวันมันบ่มีหยังให้เฮ็ดดอกเนาะในบ้านเรา
หาหันหานี่ขายก็มัน
ว่า
อืม
ก็แบบได้ก็นิดน้อยๆแต่ของชีพมันแพงสมัยซุ
เนาะรถ
แม่นอยู่
มื้อนี้เนาะ
รางก็บ่มีจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่น
โดยอิหยังก็แพง
สิหาแนวใดเป็น
โดย
ไปหาหมอแต่ละที่นี่ก็เบิดหลายเนาะ
อืมหาก็ไปแต่เดียวไปหาหมอคนนะก็นั่นเนาะ
ก็
โดย
ไป
เฮาก็
เพิ่นจัด
เพิ่นว่าว่าให้ยก
สิได้
ยาให้อยู่บ่ไปก็
เพิ่นว่าบ่มียากินมีแต่ ให้ไปโรงหมออย่างเดียวไป
โอ
ผ่าอ้ย่างเดียว
โดยโดยโดย
อ๋อแบบบ่มีแบบ
เงินค้ำก็บ่มี
ยามาให้กินแบบบรรเทาความเจ็บความหยังเลย
แต่ก็ฮู้แล้วบ่ว่ากำหนดมื้อผ่ามื้อหยังน่ะเพิ่นนัดบ่
ยังบ่จักยังบ่นั่นอีกยังว่าสิยืมเงินสิไปหาหมออีกว่าเท่านี้
โอ้โดยโดยโดย
ยืมไปกวด
หัก
อืม
เบิ่งให้แน่ใจชัดเจนเนาะ
อืม อันนี้มีแต่เอโกเบิ่งซื่อๆนะเพิ่นว่าว่า
โดย อ๋อเอ็กโก
ให้ไปโรงหมอใหญ่โลดเพิ่นบ่มียากินเพิ่นว่า
อื
ตัวเองก็เลยว่าเว้านำหมอโอ้ยเอาเงินมาใช้เด้บ่มีก็หาแล้วล่ะว่ะ
ม โอ
จังห้วะไปหารับหากู้นี่แหละล่ะว่า
โดยโดย โดยโดยก็คือมีแต่หาเองกู้เองเนาะ
โอ้ยได้แต่มันบ่มีเนาะ
โดย โดยแม่นอยู่
ดินดอนตอนหญ้าก็มันบ่หลายเพราะได้แต่
ก็
ละน้อยนั่นน่ะ
ทางพ่อแม่ได้เอื้อยบ่มีบ่พ่อแม่กะ
โอ้ยพ่อแม่แฮ่งไปเทิงแล้วแม่จะตั้งแต่เป็นผู้สาว้
โอ
โอ
แม่ก็เสียหมดแล้ว
้
โอ้ย มีพ่อมีแม่นะพ่อแม่ไปตั้งแต่ที่ได้ที่ยาแหละ
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
อืมโดย
พ่อก็ไปเข้าสามสิบแล้วพ่อก็ได้
ก็เลย เลยบ่มีทางพึ่งเลยเนาะ
บ่แล้ว
บ่มีทางพึ่งก็คือพึ่งเจ้าของว่าซั่นซะเนาะ
เพิ่งเจ้าของหาได้ก็ได้กินคือว่าละเอ้ยน้องยืนได้กินคือว่าว่าแล้วเนาะ
โดยโดย แม่นอยู่
คือ
แต่มัน
โดย
คือแบบคือพี่
บ่มี
อันนี้
น้องเบิ่งแยงก็ได้เนาะคือแบบพี่น้องบ่เบิ่งบ่แยงก็บ่ได้กินนี่แหละเนาะ
โดย
บ่แล้ว
ตอนนี้ก็ปัจจุบันของเอื้อยก็คือเป็นสาวแม่หม้ายเนาะ
ยาใหม่ๆ
อืม
อื
เนาะ
โดย
โดยโดย
มโดยโดย
ตามแม่มัก
ตั้งแต่ที่ว่าครอบครัวสามีที่เสียไปเนี่ยก็มีอ่ามีคนมาโอ้มาล้มอยู่บ่เอื้อย บ่มี
จำม้อยอะ
โอ
เจ้าบ่ร่มเองหรือ้ว่าบ่มีคนมาร่มเจ้า
สมอยอยู่
บ่มีนั่นแหละเฮาก็แบบว่าคิดว่าช่ำนี่แหละก็เลยอยู่ไปนะ
บ่มีเนาะ โอ
บ่ได้แสวงหาห้ยังเนาะก็มีแต่คิดว่า
โดยโดย
คิดแต่ว่า
เอออยู่ไป
อืม
แบบเราแบบพอส่ำนี้เนาะ
นำลูกนำหลานแบบนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
เราก็อยากมาถามเรื่องที่ว่าที่เป็นมาเรื่องหัวใจเนาะ
โดย
อ่าเป็นมาได้จักปีแล้วเอ่ยอันอันแฟนเสียไปผัวเสียไป
สิบปีนั่นน่ะ
สิบปีโอ
อ๋อ
้
แต่ปีสองพันสิบสาม
โดยผ่านมาก็สิบปีเนาะก็อยากมีอยู่บ่เอ่ยอยากมีอยู่บ่
เนาะก็มีผู้นั้นเนาะก็อยากได้อยู่แล้วเว้า
หรือ โอ้อยากมีที่คนที่มาดูแลหรือว่าคู่ชีวิตเนาะ
เนาะอยากมีนะ
คนคุยคนหยังอะแหละเนาะเอ้ยเนาะ
อืมคนคุยคนหยังเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็คือเหงาแน่เนาะแบบ
แม่น
อยากมีคนปรึกษาโอ้ลมตอนเฒ่าก็ยังดีเนาะ
เนาะ เนาะ
แม่นอยู่
โดยแบบพอได้
โดย
อยู่แบบ
มีคนแบบให้เราได้ระบายเนาะ
แม่น
แม่น
แบบมาเว้าหยังก็มีผู้เว้าผู้ว่าเนาะอันนี้เราจักสิเว้าจักสิว่านะไปอยู่
โดย
อื
ซื่อๆอยู่แต่ละมื้อแต่ละ
พ่อกับลูกกับเต้าก็
ม
เว้นเว้ากับลูกนะ
จักสิว่าได้ใดเนาะ
โดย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 
ลูกก็คือเพิ่นเว้าคือบ่ช้ำลูกช้ำผัวเนาะคือเพิ่นเว้า
โดย
เจ้าแม่นอยู่
ว่า
โดย
แม่น
ลูกผัวปรึกษาได้ทุกเรื่องแบบ
อืม
อืม
หลายเรื่องเข้าใจกันเนาะ
อืม
โดย
นี่เจ้าบ่จักสิเว้านั่นคือลูกก็คือว่าสิละลูกก็ได้
โดย
เว้านำเขาหลายพัด เขาก็สิบ่จักแนวเว้านะลูกก็ได้
โอ้เพราะฉะนั้นอ่าตกเอื้อยเพิ่นก็ตกลงที่ว่าจะเปิดใจหา
โดย
อ่าคนที่ดูใจกันเนาะ
โดย
หาคนที่
อืม
แม่น
เข้าใจเนาะ
แม่นหาคนที่ของใจเพิ่นเนาะ
โดย
โดย สมมติว่าคนมาฮักมาฮักหรือว่าฮับได้ทุกอย่างวันนี้เจ้าก็สิเปิดใจฮับอกฮับร่วมมาเพิ่นอยู่บ่
เออ
เอาแล้วเว้า คันว่ากะมันกุ้มมันกลางเนาะก็สินั่นนี่ดอกว่าเอา
<laughs> โดยก็ล้มอยู่เนาะ
ร่วมเข้าใจ
เอา
อืมล้มเข้าใจกัน
กันเนาะ
โดยโดย
ไว้ก่อนเนาะ
โดย
อืม แต่ถ้าผู้บ่าวสิมาโอ้มาร่มก็จักว่าสิร่มทางไหนเนาะเอ้ยเพิ่นก็มีโทรศัพท์อยู่บ่
อืมโดยโดยโดย
มีแต่ตั้งโต๊ะแหละบ่มีเนาะ
โอ
เพิ่นก็มีโท้รศัพท์อหย่างเนาะบ่มีเฟซมีไลน์เลยเนาะ
มี โดย
บ่มีแหละ
มีแต่ตั้งโต๊ะ
รุ่นนี้เลยเนาะ
มีแต่ตั้งโต๊ะน้อยๆแล้วนี่ๆๆน้อย
โอ้โดยโดยกดปุ่มเนาะ จ้าจ้าจ้า
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องไอ้เพจไลน์เนาะ
โดย
ก็มีแต่ตั้งโต๊ะ
มีแหละทุกข์ยากเนาะจะเอาเงินเอาคำมาใช้เด้ซื้อ
โดย โดยโดยโดย
กินจะปากก็ยังซื้อยากก็เชิญชื่อโทรศัพท์เนาะ
อืม อืม
ถ้าคนมาคุยนำมันเจ้าอยากได้อายุขึ้นประมาณเท่าไหร่ ฝ่ายชายนะ
ใช่ใช่
ว่างสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดแล้วข้อยก็สี่สิบเจ็ดแล้วข้อยก็ได้
อืมเกินนั้นก็บ่ได้บ่หรือว่าจังได
จักแลคันว่าห้าสิบก็หนุ่มๆเดี๋ยวก็คืออยู่ดอกเนาะก็ว่าเกินไปก็สิ
<laughs>
บ่อยากปานใดแล้วคิดว่าเฮาก็เฒ่าแล้วนะ
อื
โดยอีกอย่างเราก็อายุเยอะแล้วเนาะอายุ
มโดยโดยโดย
อืม
หลายแล้ว
แม่น
สี่สิบจำตัวเองขึ้นไปหาห้าสิบหรือว่าห้าสิบปลายเนาะหกสิบก็ จะโอเคอยู่นะเนาะบางทีถ้าบางทีหกสิบขึ้นก็หนุ่มอยู่ได้เลย
แม่นอยู่ หนุ่มแหละหกสิบบ่
แม่น
โดย เว้าบ่ได้เนาะเทื่อหกสิบก็มีถูกใจนำก็มีเนาะ
โดย
<laughs> โดย
ต้องร่วมอู้ร่วมกันไปเบิ่งเนาะ
แม่น
เจ้า
บางทีเพิ่นให้ความแนะนำปรึกษาเฮาทุกเรื่องก็ได้คือกัน
โดย
คือว่าฟังไทยฟังลาวฟังหยังแบบเอื้อยก็ลมนำได้เบิดอยู่ว่าต่างประเทศแบบนี้ก็
ไอ้อะไรสิเป็นหยังเนาะคะแนนมันมันอันนั้นเว้า
อื มโดยโดย
แม่นบ่เข้าใจกันเนาะ
อืม
พอเข้าใจกันเนาะ
โดย เข้าใจแล้วก็ถูกใจเนาะ
โดย
ก็ได้เบิด
หนุ่มๆท่านใดก็คือสิได้ยินแหละเนาะบางเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจอยู่ถ้าผู้ใดอยากโอ้ลมเนาะ
โดย
โดยก็แบบ
ก็โอ้ลมได้
หลวงอายุห้าสิบว่าสิแม่
แม่น
โดย
แบบหรือว่าผู้ใดแบบอยากโอ้ลมกับเพิ่นก็ได้เนาะแบบขอแค่รับในสิ่งที่เพิ่นเป็นได้เนาะ
แม่น
โดย
โดย
สภาพแบบนี้แหละเนาะลูกเต้าเพิ่นก็แบบซัพพอร์ตทำนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็บ่ได้มีฐานะอย่างมากมายดอกเพิ่นก็มีแบบ
แม่น
เพื่อนเพิ่นก็คือสิเห็นนี่แหละเนาะซ้ำนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
หาไม่จาก
หามาจากแอเนาะ
หาไม่จากธรรมดาเนาะบ่ได้แม่นเฮือนตะกอตะคอหรอก
แล้วก็อยู่จักคนในเฮือนนี่นางนี่นะ
โอ้ยเขาอยู่หลังนั้นคอยหาขึ้นไปไปมามา
โอ
เรือนหลังนี่นะ
อ๋อ
้โดยโดยโดย
แต่บ่นอนนอนตอนนั้น
อื
โดย
อ๋อแต่ว่านี่ก็บัดมาหันมานี่ก็มาอยู่
ม
อืม
อ๋อไปๆ
โดย
เฮือนน้องชาวมีผู้อยู่ด้วยจ้ะเนาะเฮาก็ขึ้นไปขึ้นมาคือว่าซี่แหละ
มาๆว่าง่ายๆกันเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดย
นี่ค่ะ อยากได้คนคุยผู้เจ้าคู่ใจอะไรขึ้นกับเงาเนาะ
โดย
โดย
อยากมีแบบ
ก็เปิดใจนำเนาะ
โดย
แบบเขาแค่ว่ารับในสิ่งที่เพิ่นเป็นได้เนาะเพิ่นก็พร้อมเนาะ
อืม โดย
โดยเพิ่นก็เป็นพยานอย่างเพิ่นที่เพิ่นก็ว่าจะรักษาอย่างนั้นเนาะ
แบบแม่นสุขภาพเพิ่
แม่น
หรือว่าคนใดสนใจอยากช่วยเหลือก็ถ้าสนใจสงสารเมตตาเพิ่นก็ช่วยเหลือได้ทั้งช่อง
นเนาะ
YouTube ทีมงานของเฮาเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเพิ่นถ้าผู้ใดใจบุญใจดีให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เพราะเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้มีไผเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้เป็นเพิ่นเป็นอิหยังนะมดลูกบ่
แม่น
มันลูก
อื
มดลูกเป็น
มันลูกเป็นก้อน
มเป็น
แบบ
เบ้า
ก้อนเว้าเนาะ
มดลูกเป็นก้อนเบ้า
บ่มียากินเนาะต้อง
ฮู้ว่า
พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเอายกออกเนาะ
ฮู้ว่าภาษาไทยนี่เพิ่นเอิ้นหยังก้อนเว้านี่เนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
จังเลย
โดย
ถ้าทีมงานหรือว่า
ก็สิเว้าคือกันนั่นแหละเนาะ
ถ้า เอฟซี
จะ
ฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะว่าก้อนเว้านี่
ว่า
ก็บอกทีมงานเท่าใดเนาะ
บอกทีมงานเฮาได้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังก้อนเว้าอันประเทศลาวเอิ้นก้อนเว้าเนาะ
แม่นก็สิได้เว้าถูกติ
จะได้เว้าถึกนะจะได้บอกถึกแบบเรียกถึกแบบว่า
ก็สิได้เรียกถูกเนาะ
แม่น
สมมติว่าผู้ใดฮู้ก็ ทางไทยฮู้ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็เป็นก้อนเบ้าเป็นน้ำมันลูกบ่ดีเพิ่นเจ็บเดี๋ยวนี้ก็เจ็บงุดงิดอยู่เพิ่นว่าเนาะ
แม่น
โดยแม่น
บ่ได้อยู่บ่ม่วนแหละ
พอดีอยู่ยากเนาะอยู่ลำบากพุ่นน่ะ
เป็นได้ทีม
เออ
โดย
งานเฮาก็คือโอ้ลมก็เอื้อยเพิ่นก็โดนนานก็คือสิเข้าใจเลยเนาะ
โดยโดยโดย ป่ะก็สิบ่รบกวน
โดย
บ่รบกวนเวลาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายปานใดเนาะ
เวลาของเพิ่นแล้วเนาะ ให้ทาง โดยก็ให้เพิ่นได้พักผ่อนก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
ทางทีมงานเราก็สิได้ล่ำลาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะก็สิ
โอ้ย
มีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยเพิ่นก็
ให้เอื้อยเพิ่นนิดๆหน่อยๆพอได้ซื้อกัน
ละนิดละน้อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่หลาย
ต้มขนมให้ลูกให้หลานกันเนาะแล้วก็พอได้ให้เพิ่นนั่น นั่น
อ่ะเอ๊ะ
เอาเลยอ่ะ
จ้า
โดย
อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย จ้าขอบใจแล้ว
สาวาสเอาให้เนาะน้ำจิตน้ำใจจากสาวาส
อ่าขอบมุก
จ้า
ใจหลายๆเออ
ชิดน้ำใจจากทีม้งาน
โอ ย
อยู่ดีมีแฮง
ของเฮาเบิร์ดทุกคนเลยเนาะ
โอ้ย
โดยโดยโดย
แม่น
ทางนั้นก็ฮักสิได้ล่ำลาเอ้ยก่อนมื้อนี้เนาะ
ได้นำลาเอ้ยแล้วบัดนี้ ให้เอ้ยเป็นนั่นก็ให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะให้แข็งแรง
สา
เลย
ใจ
ธุ
ให้เศร้า
ให้เนาะ
ส
ไวๆเนาะ
ขอให้
าธุ
โดย
ขอให้คนมาโอ้มาลมกับเอ้ยก็ขอให้เข้าใจเนาะ
ขอให้
โดย
โดยโดยโดย
เจอฮักแท้เนาะ
ฮักแท้
โดยโดย
เจอฮักแท้ฮักแท้อีกครั้งหนึ่ง
ที่ โอ้ย
เจ้า
โอ้ยได้ลำลาแล้วสบายดีเอ้ย
นี่สบายด
โดยสบายด
สบายดี
สาธุ
ี
ี
สบายดีโอเคพ่อพี่น้องหลังจากที่โอลมกับเอื้อยเพิ่นอ่าเพิ่นชื่อ เอื้อยกองพ่อพี่น้องเนาะอายุอ่าสี่สิบเจ็ดปีเนาะก็เป็นแม่หม้ายลูกสามพ่อพี่น้องเลยตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็อาจสิ อ่าทุกข์ยากลำบากหรือว่าจังใดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เป็นพยาธิอ่าเกิดขึ้นมากับอ่าตัวเพิ่นเองแน่พ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็น เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะก็ขอโทษขออภัยนำทาง เอฟ ซี เนาะ เพิ่นเป็นก้อนเบ้าอยู่ในมุดุพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็อยากอ่า รักษาพ่อพี่น้องแล้วก็อยากให้เซาเนาะให้หายเจ็บหายปวดพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มีเงินมีคำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากจะช่วยเหลือทางเอื้อยกองเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาทางช่องพ่อโคน่าได้เนาะก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าสะพานหักก็ได้พ่อแม่พี่น้องทั้งสองอย่างเลยเนาะ โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี เนาะ อ่าที่ติดตามชมช่องพ่อโคน่ามาตาดอดเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อโคน่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คลิปพ่อโคน่าก็สิได้ล่ำลาคลิปนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี